สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะ วันนี้เรามาตกปลากันในทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะ เพราะว่าวันนี้มันลมมากเลยค่ะ อืมลมมากเลยเนาะก้าเนาะหนอน ใส่เหยื่อหนอน Bastian han kan börja han.
Jag är på väg. Klart han ska börja.
Ja, visst. Mm.
Ja, nu Bastian. Går med det här gamla spöet så söker ut den här linan som maggotar. Då gör man så här. Ner.
Mm. Vänta.
Nej, nej, men lugn. Jag är redan på. Jaha, det är jättenära botten. Det är bara typ en meter, knappt en meter.
Jaha, den var ju inte så jättedjup.
Nej, väldigt lugnt.
มันมันไม่ค่อยลึกตรงเนี้ย
Vänta, nu är den på botten så man ser att linan är lös.
Mm.
Där är den uppe, så man ska hålla den,
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาเหมือนเดิม นะบาสเตียน
hålla den, hålla så här då.
Mm.
Hålla still och så gunga till lite grann. Alldeles ovanför botten.
Mm.
อืม
Så gungar jag ibland.
Ja.
จับเอาลูก
Där ligger han, där är han. Så håller han ungefär här uppe. Ja, det räcker lite till.
Du kan ropa när den är skakad.
Men sätt den närmare kanten.
Ja. Och så ser du till att den är, om du sänker ner nu. Sitt ner. Så här, titta. Där. Där ungefär är han på botten. Så håller den ungefär på, på den här höjden nu.
อืม <laughs>
Så gör du sådana här små ryck ibland.
กำลังสอนบาสเตียน
När det blir natt, då känner du att du börjar rycka i spöet så där.
ตกปลา
Då, då ska du rycka till lite försiktigt så här och sen, sen ta upp och lägga fisken på sidan bara. Förstår du?
ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้ปลาเลยสักตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะหย่อนเบ็ดลงไปนะคะ บ่อที่สองค่ะ เดี๋ยวลองหย่อนไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้ลองดู ว่ามันจะได้ปลาปะ นี่แน่ ไปช่วยบาสเตียนทำปั้นตุ๊กตาหิมะดีกว่าค่ะ Men vi kan göra så här, Bastian. Titta. Ett, två, tre. <laughs> Eller hur? Bastian, ska vi prova springa dit och hit då? Bastian?
Det där, det där är
Kom nu. Den här månen. เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปนู้นแล้วก็วิ่งกลับมา
Ja!
Ska vi prova? มา มาแข่งวิ่งกันมาลูก เออให้ไป Kom! Spring dit och dit. ไป
Ja!
Kom nu, Bastian! Fånga med dig!
Jag
Va? Va?
Jag fick det.
มาแล้ววิ่งกลับแล้ว Ta inte med
<laughs>
Ta inte med Kom nu. Kom till mig. Ska jag komma? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Det var så här.
Ja. Mysigt här, Bastian.
Ja. Och det tittar ännu upp till himlen.
อ๋อ เห็นท้องฟ้าเลยนะลูกเนาะ
Ja, och det är jättefint.
ครับ ตอนนี้เรากำลังนอนอยู่ในทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบน้ำแข็ง โอ้ มันเย็นมากเลยอะ รู้สึกผ่อนคลายจัง เฮ้ย
Jättevackert.
Jättevackert va? บาสเตียนบอกว่ามันสวยมากๆเลยแม่
Det var jättevackert.
มานี่ ก็มีหบปะ กระโดดด้วย
Nej!
อ๋อเนี่ย is over อันนะลูก น้ำแข็งหมดแล้วลูก โอ๊ย บาสเตียนกระโดดสิบรอบเร็ว
Men titta,
เซียนกระโดดเร็ว หนึ่ง สองสาม ฮะฮะ ให้ให้ เร็ว อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นหมอนนะ
Mamma,
อันนี้เป็นหมอน หมอนนอน
Vi kutte.
อ๋อ หมอนนอนดูดาว ในทะเลสาบ
Jag åker inte så mycket han.
อ๋อ ป๊าป้ามารับเราแล้วลูก
Fast vi var han född va?
อ๋อ
Titta.
เฮ้เมน เวียฮะ
Mamma,
ครับ
vi måste nog gå
เฮ้ เวียฮะ หลังจากที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไม่เห็นว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เราเจาะบ่อไปทั้งหมดสามบ่อนะคะ แต่ก็ไม่เห็นจะมีปลามากินสักตัวเลยนะคะ สงสัยวันนี้ปลาคงไม่หิวเหยื่อเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆมาทำ ร่วมกับครอบครัวเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกนะคะ กิจกรรมหน้าหนาวกิจกรรมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็คลิปนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลากันไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราสองคนแม่ลูกก็เริ่มจะหนาวกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูกขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องสาวอีสานพลัดถิ่นนะสวัสดีค่ะ